ยินดีต้อนรับสู่อาร์
กูได้ชื่อบอนนี่แต่ว่าไม่เป็นสัญลักษณ์แมงปอคือเหี้ยอะไรวะสัส
โอวี
กูไม่ไว้ใจคนเหมือนกัน
มาเร็วไปช่วยเร็วไปเร็ว
ฆ่ามันไปเลิกโลลิ
เฮ้ย
โลลิ
พระเอก
เฮ้ยกัดกัดไป
บอกเลยเฮ้ยสกัดมันเห็น
แต่ไฟมึงก็รีบจะกัดมันก่อนเข้า
โดนมันเลยต่อยคู่ไป พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตี
โอ้ยเหี้ย เดินไหล
ตัววิว
มันเจ็บกันแล้ว
นี่
เราต้อง
ตึงๆสัสทำเหี้ย ก่อนก่อนมังกรสเลเยอร์
ไม่มีพานิชเดอร์
มา
แก๊ก แก๊กดึงแบบมัน
โอ้ไม่ใช่สลัด
ลานด้วยเหี้ย
เฮ้ยข้างบนโดน
อันนี้โดมิโนดอย
หยานหยาน
เออตียัดมัดใจ
โอ้ไอ้นั่นไม่ตาย สกัด นี่เดียวเลือดเลยเชียว
ไอ้เหี้ย ดึงหลบ
เฮ้ยเอเลส
เอเลนเยอร์เอ้า
ช่วยด้วยแก
เจอไงโดนดึงวะเฮ้ยจอก
โดนดึงไม่พอไม่สึกรอดเลยเก๊กไม่งมุกกากเลย
ยุ้ยโดนหยานล้ำสวย
ให้เก๊กขึ้นมาดอย ลงสกรรมสลิมได้ไหม
อ้าวทำไมสเต็กมันยังสเต็กฟ้าอยู่กูเนี่ย
โอ้
มันเขาเขาจะบ้ากับมึงแบบเดินมาแบบสแกนแบบอะไรเราเดินมาเกี่ยวกลางกูไม่รู้
อ้าว ปล่อยเข้าไป
อเลเตอร์มาให้
อร่อย
ไอ้สบอดก็ไม่ทัน
เฮ้ยกดไลค์ให้หน่อยครับ ปั๊บนัดมา
ไอ้ตายรู้เดียวนั่งเนี่ย
เก็บหัวโผล่
เอ๊ะ
ไม่มีอเลเตอร์จับแล้วนะเฮ้ย
ไอ้ดอกไอ้ดอกเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเลสไม่ดูดอันตีกูตอนที่มันใช้ท่าแรกและท่าไม่เอาครั้งนี้ได้เหรอ
เฮ้ย โอ้ข้างบนโดนเละเลย
ทำไมตีต่อทำไม เอ๊ะอันนี้คันนี้ได้ดอยตามมัน เออ
เฮ้ยไอหอก
เอาแม่งไปเลย
วันนี้ไปมาไม่ได้ไปมาไม่ได้มาตีไปเลย
นี่ไง
โง่มึงนี่แหละแรงในชีวิต
เออ เลือดเท่าไหร่นะสกัดโอ้เลือดหมื่นหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ใช่ที่ไหนนะพันล้านได้อย่างนี้เนี่ยอันนี้สูตรทั้งหลายไว้
โอ้โห
ตัว
ไอ้สารนะ
เฮ้ยไอ้แก๊ก ช่วยด้วยอ่ะแล่ต่อยเบ้า
ไอ้เก๊ก
ไอ้แก๊ก
แบบอะไรบ้าง
ไอ้แกเล่นอะไรบ้าง
ไอ้ไบมันเป็นเด็กขี้เยส
ฮะ เฮ้ยสกัด
สกัดขี้เยสเอ้าโอ้โหตี
อ้า
เอาเลสแม่งโลกให้ตายหาหมดเลย
บ่ไหว โอ้โอ้
เองเอ้ยไม่มีใครยุกูเลยนับดาเมจ
มีตัวใกล้ตายด้วยจะอยากเข้า โอ้สกัด
สกัดดาวลูกหนึ่ง
อ้ารอด โอ้ไม่รอดเลดมา เฮ้ยเลดเอ้าเอ้า
ฆ่าฆ่านี้ ฆ่ามันน้อยฆ่ามันย้ายมัน
มาซาไทยเบ้าเข้าเลย เข้าเลย
คือไม่ใหญ่
อ้ามาแบบพระเอก
เออ
เอาไอ้เก๊กดีกว่า
แกแกยังจะลุกน้อยกว่าสกัดอีก ใบยังไม่สู้เลยตัวสปีดที่มีแค่กล้ามเนื้อไม่มีสมองสู้มันสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยทำไม
ยา ธานอส
ดอย
ตัวกล้ามเนื้อไม่มีสมอง
<laughs>
ว่าแล้วนะถ้าจะเป็นไม่ผ่าน เอาแรง
โอ้เลือดแม่งกลายเป็นบาโคมาเร็วมาช่วยเร็ว ไปเลยพาโลส
กลาง พาลูส พาลูส ไม่ใช่ดูลูสนะไอ้สัส จะดูลูสมาด้วย
ยืนมอง
ล็อกมัน
มาดิเลเตอร์ล็อกมาดิ
โอ้ยมาสังคม
ทำได้ไม่ได้สักการเนี่ยถ้าโดนว่า
โอ้สักไอ้นี่กักเล็ก
เดินออกเลยเธอ
อ้า โอ้นี่ต่อ
โอ้
อ้าทำไมมันถึกเอ้ยไม่ใช่มันแรงแฮะ
โอ้พลัง
เฮ้ยมันเอานั่น
เอ้ย บอกว่าคงไม่หมอไม่สมองด้วย
โอ้
ไปบ้านบ้า
ย อ้า
ไอ้กูไปไอ้ไบกูเหรอ
สลิมแรง
ไม่ตายหรอก
เฮ้ยเกือบ โอ้โดนโดนหยาน หยานลำแล้ว
ไม่เห็นตอนย่านนั้นทำอะไรได้เลยเนี่ย เพื่ออะไรแค่ตัดกูไม่เข้าไฟแค่นี้นะแค่ทำทำเหี้ย
โอ้เข้ามัน
โอ้ย
โอ้สกัดเอาเกิน ต้องถูกป้อมตีสตันมัน ป้อมตีไม่เข้า ป้อมมีทำไมเนี่ย
เดินก็ช้าทีก็ไม่ขี้ ทำเหี้ยอะไรไม่เที่ยวไอ้สัส กูไม่โดดทับ
คน คนเห็น
ปี
โอ้ลืมดูหน้าจอ
อยากตี เอามาได้ไปส่วนหน้าไม่ได้แหกได้ได้ส่วนตูด มันมาหากูแล้วมาหากูแล้วแล้วแล้วเออตายแล้ว
เออเอ้ยเก๊ก เออไอ้เก๊กไอ้กอกไอ้เก๊กไอ้เก๊ก
อยากฆ่าจนตัวสั่นอะดิ อยากฆ่าจนตัวสั่นเลยไม่ แครี่ตัวนี้น่าจะพอไม่มีคิวเลยยัดแม่
แทงให้ทีนึง
ไม่คิดจะมีคิวให้กูจริง
อุ้ยไอ้นั่นก็ไม่เกิด ไอ้ตัวบาโคตร
แอดซิส แอดซิสแตน
มากูเล่นทอยแล้วนะยัด
มามีตายเกิดแล้วเดี๋ยวแทงให้
ตามีตายเกิดแล้วมอตี้
เออ อ้าวตายตายจริงเลย โอ้กับตาย
เฮ้ยมีมอ เอ๊ะแล้วเด้ไม่คิดตัวเองเก่งไอ้เหี้ย
เอาฟารี่ไม่เอาไง เฮ้ยแกเจ้า อ๋อนี่ไอ้นี่มีตายเกิดหรือเปล่ามีเขียวนี่หวะ
สกัดทุบอะไรสกัดทุบไม่ได้สกัดทุบไม่ได้
เอาเก๊กเอาเก๊ก
เฮ้ยข้างล่างโดนมีทุกคนมีหน้าซักมีหน้าซัก
อ้าวตัวลื่น
แล้วแต่จะตายนะคือไอ้ควายเดี๋ยวไปเหยียบกระดาษไปเลย
วิธีมันตายกัน พวกนี้ ขโบมันไม่ให้มันต่อยพื้น
ไม่ต้องเจ็ดวะ
อุ้ยอุ้ยไอ้นั่นดึง
เออดอยโดนแกงอัดตูดแล้วก็หันตูดแล้วก็โดนศัตรูเป็นตัว
อ้าวเฮ้ยไอ้นั่นไม่ตายดิวะ
โดนอัดตูดเลย
เดี๋ยวมันจะตัดลงนะ
ฮิคิริตูด
เออเปิดเยอะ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 
เดี๋ยวต้องห้าหมื่น เหลือห้าหมื่นเหลือห้าหมื่น
ฮ่า ขี้ตูด
และท่านั้นเป็นท่านั้นเป็นนั่นนะ ไอ้นั่น หลิบ
ต้องตายซะเออขี้ตูดตายแล้วมาช่วยแล้วเฮ้ยเลด
แม่ง
แลนแล้ว
ล็อกมัน
แลนตีแล้ว แลนตีแล้ว เอามัน
อ้าเอ้ยมันทำไมเลือด
เออ สลิมตายไปแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่มาแล้ว ตัวเถื่อน
ไป ตัวเชียนี่แรง ไปเลย
นี่ให้ย่านล้ำนี้ จะถึกสักแค่ไหนเชียวดูดูย่านล้ำไอ้
อย่าได้มี damage ผม ดูดูดูพันตีตายด้วยญาติ
โอ้ยนี่โอ้เถื่อนเกินเลือดเฮ้ยป้อม
ไอ้เหี้ยป้อมโอ้ยเอ้ากูไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยย้ายนั่นโดด
ลิงกูทำแม่งฆ่าเขาไม่ได้ฆ่ากูทำอะไรพวกมึงกูทำจริง
โอ้
เห็นไหมกูรักพวกมึงนะ
ขอช่วยด้วยถูกคีบเขาตายอ่ะยะโอ้โหคีบ เขาด่าครับ สลิมอยู่คนเดียว
โคตรคูล
เอ้าโคตรคม ลงไปคมคม
เก่งจริงไม่กล้ายิงให้ซักเก่ง
เรียบร้อยสลิมสลิมรอด <laughs> ไม่ใช่อะไร สลิมมันแรงอ่ะ
โดน
โอ
โคตร้แรงเลย
เออ เออ
กูว่าต้องปวดคอนะเล่นสิ
มาไหมกา
เออเอาดาวคืนนะหมอกำไรอ่ะ
ดูเอาคือ
ไปเล่นโลมนี่ตันไปเล่นโลมนี่ตัด
มากูเล่นรถให้
ไม่ไหว
แต่มึงไม่เลี้ยงกูไอ้สัสงานเขามันเลยเหี้ย
อู้เจอเก๊กเม็ดเขียว